อาจารย์เรื่องงานศิลปะเพิ่มเติมหน่อย ขายงานศิลปะบ้างป่ะครับ
วัด ขายงานเมื่อตอนสมัยโน้นนานมามากแล้วจนจำแทบไม่ได้แต่ตอนหลังๆนี่ผมไม่ได้ขายงานผมเป็นคนหยิ่งมากทำงานแล้วผมถือว่างานของผมนี่เป็นงานที่ออกมาจากหัวใจผมจริงๆเมื่อยิ่งกว่าลูกของผมผมไม่ได้ทำเพื่อล่าลาภล่ายศล่าเงินทองเหมือนกับคนอื่นผมเคยขายรูปสามรูปสองบาท ตอนนั้นผมแสดงกับฮอสเยนเซ่นถูกคัดเลือกจากประเทศเยอรมันให้ผมศิลปินไทยคนเดียวแสดงกับฮอสเยนเซ่นพิพิธภัณฑ์ในนิวยอร์กแห่งหนึ่งเขาส่งเจ้าหน้าที่มาค้นหาตัวผมในประเทศไทยพอมาเจอขอซื้อรูปวันนั้นผมไม่มีเงินจะซื้อข้าวสารกรอกหม้อเลยพอดีฝรั่งมาจากพิพิธภัณฑ์นิวยอร์กโดยไกลเมืองไทยนำมาให้มาซื้อรูปผมผมบอกรูปผมผมไม่ขาย เขาพูดแล้วพูดอีกเขาบอกเท่าไหร่คุณบอกมาเลยเขาเลือกรูปมาสามรูปเป็นรูปที่ผมชอบมากๆเขียนกับไฟทั้งนั้นสีดำขาวเขาบอกสามรูปนี้ how much ผมบอกสามรูปสองบาทผมบอก
อ๋อมันถูกมากเลย
สามรูปสองบาทเขาเนื้อผมพูดเล่นแล้วผมแถมให้อีกหลายรูปเพราะว่าเขารักรูปผมจริงเขารักลูกผมจริงทำไมผมจึงต้องขายลูกหรือขายรูป เขารักผมให้เลย พอเขาออกไป แฟนผมมากอดผมเลย เขาร้องไห้ใจคิดตอนนั้นไม่ดีเลยว่าแฟนผมคงด่าผมแน่เลยเราไม่มีเงินแล้วทำไมจึงขายสองบาท แต่แฟนผมบอกว่า หนูรักพี่มาก เพราะพี่เป็นศิลปินที่ไม่ฉวยโอกาส วันนั้นถ้าผมขอสักสองล้านสามล้านห้าล้านสิบล้านก็คงไม่ยาก